สวัสดีครับ ช่างท็อป ครับ ช่างท็อป CNC ครับ ไม่ได้ลงผลงานนานแล้วครับ ตัวนี้เป็น roller นะครับตัวนี้ ทำเส้น ตีตาราง เพื่อนคนไหนมีงานก็แนะนำด้วยนะครับ ให้ใช้เครื่องนี้ ตัวกลึงเราใช้ CNC นะครับตัวกลึง ตัวนี้ สวยมากเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เกรดพิเศษนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแข็ง งานด่วนก็จัดมาเลยครับเพื่อนๆคนไหนมีงานครับ โอเคครับคลิปนี้ ขอบคุณครับ